ไปกันที่ลีโอสเตเดียมนะครับ เกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลสำคัญมากๆกับเจ้าบ้านอย่างบางกอกกล๊าสนะครับ จะเปิดรังพบกับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เจ้าบ้านอย่างบางกอกกล๊าสขอแค่มีคะแนนเกมนี้ พวกเขาจะได้สิทธิ์เล่นลีกสูงสุดต่อไปทันทีนะครับ
จริงๆพวกเขาไม่ควรจะเดินทางมาถึงจุดนี้ด้วยประการทั้งปวงนะครับในสองเกมสุดท้ายเนี่ยพวกเขาดันไปพลาดท่าเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุดที่เสมอกับอุบล ยู เอ็ม ที นะครับอ่ะไม่เป็นไรเกมนี้ก็ยังได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งในการเล่นในบ้านของตัวเองนะครับก็คงจะต้องจัดขุนพลเกรด เอ ตัวหลักลงครบโดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึงนัดชิงฟุตบอลถ้วยที่รออยู่แล้วล่ะครับตอนแรกก็ยังคิดว่าจะสามารถที่จะผ่อนคันเร่งได้เพื่อรอไปเล่นนัดชิงนะครับแต่ถึงนาทีนี้ผ่อนไม่ได้แล้วครับการเล่นกับนครราชสีมาซึ่งก็ต้องวัดใจกันนะครับเพราะว่านครราชสีมาหรือโคราชเนี่ย
ครับ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องหนีตายไม่ต้องตกชั้นแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าโคราชเนี่ยจะยังมีแรงจูงใจขนาดไหนยัง หวังที่จะ ทำผลงานให้ดีกว่านี้หรือไม่นะครับเทียบกันระหว่างความมุ่งมั่นเนี่ยมันบางกอกกล๊าสเหนือกว่าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าฟุตบอลนัดเดียวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่โอ้โหอุบัติเหตุฟุตบอลสามารถเกิดขึ้นได้อยู่เสมอแล้วฮะ
ใช่ครับ ถ้าใครได้ติดตามนครราชสีมาในช่วงหลังๆนะครับ เป็นนครราชสีมาที่เล่นด้วยความมุ่งมั่น เล่นด้วยความทุ่มเท เป็นนักเตะที่ไม่ใช่เกรด A เกรด B แต่ว่าเป็นเกรด C บวกที่ขยันวิ่งได้เต็ม เก้าสิบ นาทีนะครับ ใครได้ติดตามดูเชียงราย สอง เกมติดกันในฟุตบอลถ้วยและฟุตบอลลีก พวกเขาไม่สามารถเอาชนะโคราชได้ในเวลา เก้าสิบ นาที แม้แต่เกมเดียวเลยนะครับทุกทีมของมิลอสโจสิตทุ่มเทด้วยหัวใจด้วยสมาธิ
ครับ
แล้วมีความกระหายในการลงสนามตลอดเวลานะครับ ขณะที่บางกอกกล๊าสเชื่อว่า สอง เกมหลังที่แพ้สุพรรณและเสมอกับอุบลทำให้หัวใจพวกเขากดดันและ แป้วไปพอสมควร
ขึ้นอยู่กับว่าช่วงต้นเกมที่ทันทีที่ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันเนี่ยบางกอกกล๊าสก็คงจะเดินหน้าลุยแหลกแหละครับขึ้นอยู่กับว่าจะทำประตูได้หรือไม่ถ้าทำประตูได้เร็วนะครับนั่นหมายถึงว่าก็จะไปกดดันเอาผู้ที่มีผลไม่ว่าจะเป็นคู่ของชัยนาทนะครับให้ถอดใจเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับหรือแม้กระทั่งทีมที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างสุโขทัยนะครับเพราะฉะนั้นการได้ประตูเร็วและหนึ่งประตูไม่เพียงพอนะครับถ้าหากว่าได้หนึ่งประตูแล้วพวกเขายังเล่นกันแบบ
ใช่ครับ
ไม่เน้นยิงนกตกปลาเหมือนเกมที่แล้วนะครับโอกาสที่จะโดนโคราชตีเสมอเนี่ยมันมีอยู่ทุกวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเกมนัดนี้ผมเชื่อว่าบางกอกกล๊าสไม่ยอมให้เกิดความผิดพลาดขึ้นอีกแล้วครับเพราะนี่มันหมายถึงเกมแห่งชีวิตเกมแห่งฤดูกาล บางกอกกล๊าสน่าจะมีอย่างน้อยๆหนึ่งคะแนนแต่ผมมองถึงว่า สามคะแนนค่อนข้างแน่ครับ
ครับ